อ่ะคุณผู้ชมคะขยับมาดูเรื่องนี้เขาบอกแม่ค้าทุเรียนสุดทนเลยทนไม่ไหวจริงๆซุ่มดูมาหลายวันแล้วลังผลไม้ก็ขโมยราวที่เขาใช้แขวนเสื้อผ้าเพื่อขายของมือสองก็ขโมยไปครั้งนี้พอจับได้แบบคาหนังคาเขาเลยฟาดแบบไม่ยั้งเลยค่ะ
อ๋อสลิงอ่ะสลิงขายแล้วไม่แดงนี่แหละพี่
เออได้ติดคุกทั้งคู่เลยทั้งคนรักคนรับซื้อ เอาจัดหนักให้ ไม่ขอแล้ว เอาของ คิดมองคุณมาคิดบ้างไหม
เจ้าของร้านที่ขายทุเรียนแล้วก็ขายเสื้อผ้ามือสองต่อว่าหัวขโมยอย่างอัดอั้นเขาต้องหยุดขายของไปเพราะว่าราวเสื้อผ้าก็ไม่มีลังผลไม้ก็ไม่มีถูกขโมยไปจนหมดมูลค่าความเสียหายประมาณ หนึ่งหมื่น บาท แล้วทันทีที่น้องเขยโทรมาบอกว่าจับได้แล้วนะคนร้ายอ่ะเธอบอกโอ้โหรีบขี่รถจักรยานยนต์มาดูเลย
อืม
พอเห็นหน้าโจรแล้วทนไม่ไหวอารมณ์มันขึ้น
อืม อืม
อารมณ์ขึ้นมันหยุดไม่อยู่คว้าห่วงยางฮูลาฮูปได้ตีตีตี
อ้าว
ตีให้หายแค้นมันโมโหอ่ะ
นึกว่าคว้าทุเรียนไปด้วยตีตีตีไม่ใช่เหรอ
ทุเรียนไม่ได้คว้ามา
เออตอนแรกนึกว่าเป็นแม่ค้าขายทุเรียนเปลือกมาเลยเนี่ย
เออไม่ได้เอาทุเรียนมาเพราะ
เออ
อ๋อ
ลังก็ไม่มีแล้วไงเอาห่วงยางฮูลาฮูปมาตีตีตี
อ๋อ
ตีให้หัวขโมยเนี่ยสารภาพจนสุดท้ายก็สารภาพยอมบอกว่าเอาของที่ขโมยไปเนี่ยไปขายที่ไหนบ้าง
ครับ
อ่ะไปฟังเสียงค่ะ
ความโมโหมากมันเอาเราจนหมดร้านเลยอ่ะตอนนี้มีเสื้อผ้าแต่ไม่มีราวตากผ้า
ไม่มีราวตากผ้า เสียหายเยอะไหมค่าเสียหายเยอะไหม
เกิดความ โอ้เป็นหมื่นกว่าค่ะ
หมื่นกว่า
ที่ดูเราเป็นแม่ค้าเราไม่มีคนรวยอ่ะ หมื่นกว่ามันก็เยอะสำหรับเราอ่ะสำหรับเขาขโมยของเราแบบไม่ ไม่เหลือให้เราเลยอ่ะ
เออมันเจ็บใจอ่ะเครื่องมือทำมาหากินลังผลไม้เงี้ยราวแขวนเสื้อผ้าอย่างเงี้ยเอาไปจนหมดเลยขายอะไรไม่ได้เลยต้องปิดร้านเลยอะค่ะ
ไม่เหลือเลย เออ อืม
ตำรวจไปสอบปากคำหัวขโมยแล้วก็ไปตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดตามเส้นทางที่หัวขโมยรายนี้เขารับสารภาพนะคะเพื่อติดตามคนร้ายที่เหลืออีกหนึ่งรายมาดำเนินคดีโดยมีหลักฐานภาพจากโทรศัพท์ที่พลเมืองดีถ่ายไว้ได้ขณะที่คนร้ายเนี่ยแบกราวเหล็กส่วนอีกคลิปหนึ่งเป็นชายสวมเสื้อแขนสั้นแบบมีฮู้ดค่ะกำลังแบกราวเหล็กสำหรับแขวนเสื้อผ้าเดินอยู่ข้างทางนอกจากนี้ยังพบว่าพฤติกรรมของคนร้ายสองคนนี้ยังตระเวนขโมยของตามร้านขายถ่านแล้วก็ร้านค้าอื่นๆอีก สามถึงสี่ ร้านค่ะ
ต้องเตือนไว้ก่อนนะครับใครรู้จักคนร้ายสองรายนี้ อย่าไปรับซื้อของเขานะครับเพราะว่าจะโดนคดีตามไปด้วยนะฮะ
อ๋อ ค่ะ
รับซื้อของโจรนี่ก็ผิดด้วยเหมือนกันนะครับ